สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องเคซีอยู่ที่วัดไทยนะคะ วัดหลวงพ่อใหญ่ วัดหลวงพ่อใหญ่วัดไทยด้วยจ้า วัดหลวงพ่อใหญ่วัดไทยนะคะ เป็นวัดที่สองที่เดินทางมาในวันนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวนะ วันนี้น้องเคซีจะเดินทางไปสักการสักการะหลายวัดเลยนะคะ พา เอฟ ซี เดินทางไปทำบุญปีใหม่ เราเดินทางจากมาจากวัดไหโศกแล้ว เราก็เดินทางมาอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย มาวันนี้ณโอกาสบัดนี้นะคะ ที่นี่ก็คือสะดือแม่น้ำโขงอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ เป็นวัดหลวงพ่อใหญ่หลวงปู่เฒ่าหนูเอิญหนูเอิญปู่เฒ่าจ้าหนูเอิญปู่เฒ่าแล้วก็จะพาเขาไปในข้างสมบัติปู่เฒ่าด้วยจ้าเด้อนะคะ แล้วก็จะพาญาติธรรมมาถวายพระหลวงปู่ด้วยนะคะนะคะหลวงปู่ด้วยนะคะ เป็นผ้าคล้องไหล่นะคะ เดี๋ยวเพิ่นไหว้พระแล้วก่อนเขาก็จะถวายหลวงปู่เป็นผ้าคล้องไหล่สีกันขนุนนะคะ จะได้ถวายหลวงปู่ให้หลวงปู่ได้ใช้คล้องไหล่ค่ะ บางแห้ง
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
บังสุกุระ
บังสกุระ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
ตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ผ้าคลุมไหล่
ผ้าคลองไหล
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และเพื่อความพ้นทุกข์
เพื่อความพ้นทุกข์
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังอิวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสัตตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
จ้าสาธุเมตตา เห็นบ่หลวงปู่เพิ่นก็ได้เป็นบุญยิ่งนัก สาธุสาธุ ผ้าคล้องไหลผ้าพื้นนี้สินำผ้าสุขภาพดีโชคชัยมั่งมี
โอ้
เป็นไดปู
นี่เป็นท่อมือเองไหมจ๊ะ
สาธุได้สติปัญญาก็อยู่นี่ล่ะเจ้าค่ะ
อ่า
สาธุขอบพระคุณหลายๆ
มีความเจริญเด้อให้คนทุกสุขทุกคน
สาธุ สาธ
ปรารถนาสิ่งใดก็สมความปรารถนา
ุ
จ้ะ
เป็นเศรษฐีคนใหม่เด้อ
สาธุ ขออนุญาต เราก็จะมานะคะ ลอดท้องพญานาคค่ะ เพื่อ
อ๋อ
เป็นสิริมงคลนะคะ
สามรอบอ๋อ
เอฟ ซี
อืม
ลอดเคาะนะคะ รอยพระพุทธบาทนะ กระตาดูไปใส่
ไม่รถเหรอ
ฮะ
ไม่รถ
ว่าเมียนดิ
แมน
ฮะ
เออว่าแมนเลย
กระตาหนูสิมาอยู่ในรถจังได๋
นี่
แล้วเราก็จะลอดสามรอบนะคะ อ่าเสร็จหรือยังคะ มันเวียนขวาเวียนซ้าย
เอาเอาอันนึง
จำได้ว่าข้าง
วันจันทร์เป็นวันวันสิบห้า เอาเหรียญอย่างใส่เนาะบัดนี้
เวียนนั่นไปบนละมั้ง
เอาเดี๋ยวเข้าไปก่อนเรียนก่อนไป ไปดิ ไปดิ
สัพพทุกข์สัพพโรคสัพพโรคสัพพภัยเสนียดจันไรจงหายไปดีหน้าสันติสาธุ สัพพเคราะห์สัพพโรคสัพพโรคสัพพภัยเสนียดจันไรจงหายไปสาธุสาธุ ปีใหม่แล้วเด้อมีแต่ความสุขความเจริญ เออพอดีโลภะพยาหาเด้อหายไป แต่ความสุขความเจริญนะเจ้าค่ะ เอ้ย
ขอให้โชคให้ลาภได้เงินล้านได้หลายล้านได้สร้างให้นะปู่เด้อ
โชคดี โชคดีมีชัย
มีศรัทธามาหลายๆหลั่งไหลมา ความปรารถนาสิ่งขอได้สร้าง ให้ปู่
สาธุ แล้วก็นะคะ กายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์หลวงพ่อใหญ่วิสุทธิเทวาปูชิเมพูจ้าอีนางหลามาแล้วเด้อปีหกหามาแล้วอีนางหลามาขอทรัพย์ปูไปใส่ในเมืองมนุษย์เด้อจ้านำความดีมาแลกนำบุญนำบุญกุศลมาตอนเด้อ สาธุสาธุ มื้อนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่เจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้า อีนางหลาหลานน้อย มาขอพรปู่เด้มื้อนี้ ขอให้นางหลามีความสุขความเจริญในปีนี้บังเกิดทรัพย์บังเกิดโชคเด้อปู่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์พญานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์พญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทาองค์หลวงปู่ใหญ่วิสุทธิเทวานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิสาธุปู่ให้นางหลามาจากบ้านเลขที่ร้อยสิบสามหมู่สองตำบลตุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมาขอพรปู่นำบุญนำกุศลมาให้ปู่นางหลานำมาแลกทรัพย์ปู่ขอปู่ให้ให้เมตตาทรัพย์ให้อีนางหลา ไปใส่ในเมืองมนุษย์เด้อปู่เด้อโปรดขอโปรดสมบัติหน้าที่การงานพระพรหมไดนาคราชเด้อมีเมตตาอีนางหลาตลอดไปสาธุปีนี้ขอให้ได้เงินจากเงินล้านมีครอบครัวครอบครัว ก้าวไปในชีวิตมีบ้านของเจ้าของเด้อสาธุมีผู้ปกครองความจุดเดินทางไปมาปลอดภัยเด้อปู่สาธุ เบิ่งอีนางหลารำงามเด้อมื้อ ขอพรทรัพย์ปู่ขอปู่กันเด้อบัดนี้ ย่าหลามาขอสุขภาพ ทรัพย์สมบัติต่างๆ ขอให้เกิดจากสติปัญญา นำพาด้วยทรัพย์สมบัติ บ่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทอง ชื่อเสียง บ้านช่องเงินทอง เงินแสนเงินล้านจงบังเกิด ทรัพย์สมบัติจงมี ดังเช่นสมบัติปู่ที่อยู่ตรงหน้าหลานน้อย หลานน้อยขอสุขภาพแข็งแรง หลานน้อยขอสติปัญญานำทางให้บังเกิดทรัพย์ บังเกิดโชค บังเกิดชัย นำพาครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุข บ่ต้องใช้เงินในการดำรงชีพ ปู่เมตตาแหน่เด้อ ผู้เฒ่าอีนางหล้ามาขอโชค ขอชัย ขอเงินขอทอง ขอทรัพย์สมบัติ มีบุญมา มีบุญมานำ มีบุญมานำ มีศีลมานำ มาถวายองค์ปู่เฒ่า อยู่วัดไทยแห่งนี้ โปรดเมตตาอีนางหล้าเด้อปู่เด้อ
มนุษย์จะได้ทาง องค์ปู่ไผที่จังหวัดงามได้
นี่คือถ้ำนาคราชนะคะ
ขอ
ของพ่อปู่ใหญ่วัดไทยนะคะ
ได้เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกลูกมาในเด้อปู่เด้อลูกหลานของนายประหยัดนี่นะเอา
พาทุกท่านนะคะ มารับพลังบุญวันนี้นะคะ บุญกุศลที่เราได้เฮ็ด เราได้สร้าง มามื้อนี้ มาเฮ็ดบุญ มาถวายบุญ นำบุญมาต้อนนำศีลมาให้องค์พ่อปู่นาคราชทุกๆพระองค์ น้องเคซี่อยู่วัดไทย วัดหลวงพ่อใหญ่ ทุกปีต้องมากราบเพิ่นขอพร ให้สติปัญญา ให้ได้มาซึ่งปัจจัยดำรงชีพ เสา เสาค้ำบาดาลจ้า หลวงปู่ใหญ่ องค์หลวงปู่ใหญ่อยู่ที่วัดไทย ด้านนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะ น้องเคซี่กะเอาบุญมาฝากเด้อ ขอบคุณที่ชมคลิปชมโฆษณานะคะ นะคะ สาธุ นี่ก็เป็นแม่น้ำโขงนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งลาวนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งไทยนะคะ เสร็จภารกิจบุญแล้วนะคะ วันนี้ก็เดินทางไปต่ออีกค่ะ สาธุ